ขอโทษที่ให้รอนะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ นายเป็นอะไรไหม
ใครนะ
ใครงั้นเหรอ
รู้จักผมด้วยเหรอ จะว่าไปเธอก็ดูคุ้นๆนะ เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า นึกไม่ออกสักนิดเลยนะ
พูดเรื่องอะไรเนี่ย จำฉันไม่ได้เหรอ
หืม อยากให้นึกออกงั้นเหรอ งั้นก็ลองมาคุยกันดูสิ อย่างเรื่องที่ว่าทำไมดึกดื่นป่านนี้เธอถึงมาที่นี่กันล่ะหืม
ไม่ใช่ว่านายเป็นคนโทรเรียกให้มาเยี่ยมเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ
งั้นเองเหรอ แล้วโทรไปตอนไหนล่ะ
เมื่อเช้าน่ะ
เมื่อเช้าสินะ ก็จำได้ไม่ใช่หรือไง และตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะ ผ่านไป800 ปี จนแมงกะพรุนเดินได้ เต่าปีนต้นไม้ ฉลามก็ยังขึ้นมากินหญ้า แล้วเธอล่ะ จนในที่สุดเธอก็เสร่อจำฉันขึ้นมาได้ซะงั้นน่ะถ้าช้ากว่านี้สักนิดฉันคงได้ออกโรงพยาบาลไปแล้ว งอน
คือว่า ก็มาแล้วนี่ไง
คนที่มาสายอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาขึ้นเสียงใส่ฉันนะ ไม่โผล่มาแม้แต่วี่แววโทรศัพท์ฉันก็ไม่รับ เอานั่งได้แล้ว อย่ามัวแต่ยืนอึ้งเป็นไก่ตาแตกอย่างนั้นสิ
นายยังไม่ได้ตอบคำถามก่อนหน้านี้เลยนะ ที่ว่าทำไมมาอยู่ที่นี่เนี่ย
คือว่าก็แค่เจ็บตัวนิดหน่อยนะ จริงๆนะ
อะจริงด้วย มีผลไม้มาฝากน่ะ
ดีใจแฮะที่อุตส่าห์คิดถึงกันด้วย <gasps> แอปเปิลเนี่ยนะ